นี่ครับนักการ แบนเหมือนเดิมนะครับ ใครร้องเพลงเพราะ สมัครด้วยครับ ใครร้องเพลงเพราะ สมัครได้ครับ วันที่ 10 18 12 56ครับ ก็ใครร้องเพลงเพราะ สมัคร ร้องเพลงหนูได้ครับ ก็มี ค่ายหนู ซีคอร์ดนะครับ ACTE Face RTL 6มาร้องเพลง ซีคอร์ด ชื่อค่าย TIL หนู หมัวโท นายอภพล ประเสริฐศรี นะครับ ก็ใครร้องเพลงเพราะ สมัครได้ครับ ก็มีหนูเปิดร้านนมเค้กด้วยครับ สูตร ครูสุพร นมเค้กครูครับ ก็จะมีสูตรหนู นมเค้ก ก็ แฟเบอร์ดี้ มาโลโอติน แซลมอนตีทีน หนุ่มเดินสายแข็ง แล้วก็ กระทอเหนียว หมูปิ้งเหนียว ต้มไก่ ลาบ เหนียว ลาบตก เหนียว แล้วก็ หมูย่าง ส้มตำ ด้วยครับ กดไลค์ กดแชร์ ซับสไครบ์ คลิปมาใหม่ แต่จริงครับผม ปิดคลิปปุ๊บ